สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามยิงปืนไทเกอร์แท็กนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากพี่โหน่งมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับกระสุนยางที่เจ้าหน้าที่นะฮะใช้กัน วันนี้คืออยากรู้มากเลยว่ากระสุนยางเนี่ยเขาใช้ในสถานการณ์ไหน แล้วก็ประชาชนสามารถใช้ได้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับผม
อืม ไม่รู้เลย <laughs> จัดเป็นยุทธภัณฑ์ไหมใช่
เอ้าโถ ก็คือยุทธภัณฑ์เนี่ยก็คือของที่เจ้าหน้าที่เท่านั้นที่จะใช้ได้
อืม
ประชาชนไม่มีสิทธิ์ครอบครอง
ก็กระสุนยางเนี่ยเราก็จัดเป็น non lethal weapon หรือว่าอาวุธที่ไม่ทำให้ถึงตาย
ก็คือยิงเพื่อหยุดยั้งเฉยๆเหรอครับ
เพื่อหยุดยั้งนะครับหลีกเลี่ยงการเสียชีวิต
อืม
รูปร่างลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยตัวปลอกเนี่ยก็เหมือนกับกระสุนลูกซอง สิบสอง เกจ
อืม
เหมือนกันแต่แค่ลักษณะภายในที่บรรจุอยู่เนี่ยเปลี่ยนจากหัวตะกั่วเป็น rubber slug
Rubber อ่าเป็นยางเลย
ใช่ rubber slug เป็นยาง แรง recoil ก็จะลดดินขับลง แล้วก็คือกระสุนยางเนี่ยก็มีหลายชนิด มีทั้ง rubber slug
อืม
มี rubber buckshot ก็มี
อ๋อ buckshot ก็มีเหรอครับผม
มี
อ๋อ แต่บ้านเราเหมือนจะเห็นแต่สลับ
แต่ ไม่แทบไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นในเมืองนอกมีที่มันเป็นข้างในก็เป็นเม็ดเม็ดยางเนี่ย
อ่า ครับ อืม
หลายๆเม็ดทำมาจากยางหรือว่าโพลิเมอร์ผสมอะไรประมาณนี้
อ๋อ แล้วสถานการณ์ที่ต้องพกพาหรือว่าที่จะต้องใช้งานนะฮะ
อาจจะเป็นคนเมายาบ้าอะไรพวกนี้
อ๋อ คืออย่างบ้านเรามันมันไม่ได้มีเรื่องของปืนไฟฟ้ามาใช่ไหมครับเรา
มี
อ๋อมีเหมือนกัน แต่บางหน่วยก็ไม่ได้มีไฟฟ้าประจำการ
มี ผมก็มีแทบทุกหน่วยแล้วนะ
อ๋อเหรอครับ คือแต่แต่ก็ยังยังใช้อยู่ใช่ไหมครับกระสุนยาง
ใช่ ส่วนยางยังใช้อยู่
แล้วปกติมันต้องยิงกับปืนพวกระบบออโต้ได้ไหมครับพวกนี้
ปืนลูกซองขนาด สิบสอง เกจ
ครับ
แทบทุกชนิด auto ยิงได้แต่ด้วยความที่
อืม
recoil มันน้อยมันก็จะไม่คัดปลอกนะครับ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเราจะลองยิงกันดู
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองยิงดู อันนี้คือต้องต้องยิงไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ เห็นมีระยะที่ทำการ
คือระยะทำการของกระสุนยางเนี่ย
ครับ
คู่มือก็เขียนไว้ว่า ห้าถึงยี่สิบห้า เมตร
อืมเป้าหมาย
คือถ้าใกล้กว่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ต่างมันก็ทำอันตรายได้เหมือนกันใช่เลือดเลยฝังเลยควรจะยิงไม่ต่ำกว่า
เลือดเลย โอ้โห โอ้
สิบห้า เมตรนะครับกระสุนยาง
อ๋อ อืม พี่หนุ่มครับ แล้วไอ้เจ้ากระสุนยางเนี่ยมันมีเรื่องข้อจำกัดหรือความเสี่ยงในการใช้งานไหมครับ
ก็มีข้อจำกัดของกระสุนยางเหมือนกันครับอันดับแรกเลยก็คือความแม่นยำความแม่นยำซึ่งแน่นอนว่ากระสุนยางเนี่ยมีความแม่นยำที่สู้กระสุน
จริงไม่ได้
ที่เป็นจริงใช่ไม่ได้ข้อสองคือระยะยิงที่จำกัดนะครับ
อืม
และข้อต่อไปก็คือหากยิงใกล้เกินไปเนี่ยหรือโดนอวัยวะที่สำคัญเนี่ยจาก non lethal weapon เนี่ยก็อาจจะกลายเป็นอาวุธที่ทำให้ถึงตายได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะยิงใกล้จนเกินไป
อืม อืม อันนี้เจ้าหน้าที่ต้องมีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับในการใช้งาน
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวอาจจะรบกวนยิงสาธิตให้ดูนิดนึงนะครับผม
ได้รู้ว่าเป็นกระสุนยางนะครับ ตัวสีฟ้า
โอ้
เดี๋ยวเราจะมาดูกลุ่มระยะยี่สิบห้าหลากัน
โอเค
ว่าแม่นแค่ไหน
อ่ะ โอเคครับผม อันนี้มันออกอ๋อมันเป็นหมอนใช่ไหมฮะ
หมอนหมอน
เฮ้ยมันถึงเหรอฮะหมอนอะไม่หมอนกระดาษมันฉีกเฉยๆ
กระดาษมันฉีกป่ะ
อืมมันมันหนูหนูว่ามันน่าจะฟลิปมันน่าจะหมุนมันควงเข้าข้างเลยอะ
เดี๋ยวหา
หาลูกมันโดนอันนี้ป่ะครับเนี่ยดำๆเนี่ย
ใช่
น่าจะอยู่ในยางหรือมันกระจายครับพี่หนุ่ม
ไม่กระจายนะ
อืม
นี่ไง
อ้าวเหรออ๋อนี่ไงเฮ้ยเป็นลูกอย่างนี้เลยครับนี่คุณผู้ชมดูครับ ออกมาเป็นเหมือนแบบเหมือนระเบิดอะเหมือนระเบิดอะอ๋อตรงนี้มันเพื่อเพื่อให้มันควงใช่ไหมครับ
เป็นแผ่นหางมันอะ
อืม
อ่าหางช่วยในการทรงตัว
เฮ้ย เจ๋งมากเลยอะอันนี้นี่ระยะนี้นี่ถ้าโดนผิวนี่เป็นไงฮะ
ครีบหาง เลือดเลยครับ
เลือด
<laughs>
โอ้โห
อนุบีบเลย
ไหนฮะมันนุ่มนะครับแต่ว่าโดนไม่น่าจะดีครับผม
อ่ามันนุ่มๆนะโดนก็จะนุ่มๆเหมือนเหมือนคนมาผลัก
นุ่ม โอ้โหมันมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะนุ่มขนาดนั้นฮะ
ห้ามเขาเขียนว่าห้ามใช้ยิงกับปืนลูกซองอัตโนมัติ
ครับผมแล้วนี้อะไรครับอัตโนมัติ
ลูกซองอัตโนมัติยิ่งห้ามยิ่งอยากรู้
อยากรู้พี่โหน่งเราจะมาทำอะไรครับถึงพลาดยิงเลยอ่ะ
อ่า จะเราจะมาทดสอบ
อืม
ดูนะครับว่าระยะเนี่ยยี่สิบหลากลุ่มมันจะวางผลได้มากน้อยแค่ไหนเรื่องของกลุ่ม
ครับผม อ่า
ก่อนอ่าเดี๋ยวจะทด
ถ้าเทียบกับลูกจริงนะ
ถอยครับ ไม่อยู่บนเป้าเลยวะนุ
ไม่อยู่บนเป้าครับไม่มีครับเป้าสะอาดเลยแสดงว่าลูกไม่ไม่ไม่นิ่ม มีโอกาสเขวเหมือนกันครับ
ไม่คัดปลอก
เข้าครับ เล็งเอใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห รู้กลุ่มแล้ว โดนอันนี้คือยิงไปเท่าไหร่ครับผมยิงไปทั้งหมดสามนัดนะครับนัดแรกไม่เข้านะครับแล้วก็นัดที่สองจริงๆเล็งตรงกลางใช่ไหมครับ
นัดแรกอาจจะกระตุกไกลก็ได้
โอ้โหไม่น่ากระตุกเลยครับอันนี้เล็งเล็งเอเลยเล็งตรงกลางใช่ไหมครับแต่ว่าเข้าเข้าตรงนี้
เล็งเอใช่เล็ง ใช่
นัดหนึ่งแล้วก็ลงล่างนัดหนึ่งแสดงว่ากลุ่มก็ยังสู้ลูกพวกลูกจริงไม่ได้
ไม่ได้
อืม ครับด้วยด้วยด้วยพวกอะไรนะอ่าดินขับด้วยเรื่องของน้ำหนักหัวกระสุนด้วยไหมฮะ
หลายปัจจัยครับ
หลายปัจจัยเลยนะครับอืมอันนี้ก็เป็นความรู้
ความเสถียรของดิน
ครับอืม
น้ำหนักหัว
อืม
หัวกระสุนที่เบากว่ามันก็ย่อมสูญเสียพลังงานในอากาศ
ครับ
ได้เร็วกว่าหัวกระสุนที่หนัก
อืม ครับ
คิดง่ายๆเหมือนนุปาลูกกอล์ฟกับปาลูกปิงปอง
อ่า
ใช่ไหม
ปิงปองมันก็ปลิวเลย
ปาลูกปิงปองสักพักมันก็
ปลิวเลย
ปลิวแต่ปาลูกกอล์ฟมันก็ไปได้ไกล
ครับ อ่ามันมีน้ำหนักของมัน
ใช่น้ำหนักต่างกัน
อืมอันนี้ก็ใช้ในการอ่าหยุดได้อะไรได้ในระยะที่แบบ
ใช่ ใช่
ประมาณนี้
ไม่ทำให้ถึงตายครับ
ไม่ทำให้ถึงตายได้ความรู้มากครับวันนี้นะครับขอบคุณพี่โหน่งมากนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ยอด